สอง ขั้นตอนในการเข้าใช้งานระบบ Nidtep Learning Mall สำหรับผู้ที่ไม่เคยเข้ารับการพัฒนา
กับสถาบันพัฒนาครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา หากการเข้าใช้งานระบบ Nidtep Learning Mall ครั้งแรก ต้องดำเนินการดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การลงทะเบียน ไปที่ Google แล้วพิมพ์ค้นหา Nidtep Learning Mall คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ https colon slash slash nlm nidtep go th ที่หน้าเว็บไซต์ให้คลิกเข้าเรียน L M S คลิกลงทะเบียน จากนั้นกรอกข้อมูล คำนำหน้า ชื่อ นามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน อีเมล เบอร์โทร รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยครับ เมื่อกรอกครบแล้วต้องติ๊กช่องยอมรับ จากนั้นคลิกปุ่มลงทะเบียน จากนั้นระบบจะส่งรหัสยืนยันตัวตนไปที่อีเมล ให้นำรหัสจากอีเมลมากรอกได้เลยครับ ระบบจะแจ้ง Success กดปุ่มโอเคครับ ขั้นตอนที่ สอง การอัปเดตข้อมูลเพื่อให้สามารถเข้าใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ โดยจะต้องไปอัปเดตข้อมูลที่โปรไฟล์ โดยไปที่รูปโปรไฟล์มุมบนขวาหน้าจอ จากนั้นคลิกโปรไฟล์ของฉัน ระบบจะแจ้งให้อัปเดตข้อมูล ผู้ใช้งานต้องอัปเดตข้อมูล สาม ส่วนดังนี้ครับ หนึ่ง. ข้อมูลส่วนบุคคล คลิกแก้ไข กรอกในช่องที่มีดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน กดบันทึก สอง. ข้อมูลเพิ่มเติม คลิกแก้ไข กรอกในช่องที่มีดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน กดบันทึก สาม. ข้อมูลประวัติรับราชการหรือประวัติการทำงาน คลิกแก้ไข กรอกในช่องที่มีดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน กดบันทึก นอกจากนี้ยังสามารถกรอกข้อมูลอื่น ๆ เพิ่มเติมได้ เช่น ประวัติการศึกษา ประวัติการอบรม ข้อมูลประสบการณ์ทำงาน จากนั้นกดบันทึก และสามารถเข้าเรียนในระบบได้แล้วครับ